ครับสวัสดีตอนเย็นนะครับ ตอนนี้เวลา 15:19 น.นะครับครับวันนี้ผมจะพามา อันนี้ครับ แก้ดินเก่านะครับ ให้มี ธาตุอาหารนะครับ อันนี้เป็นดินเก่านะครับผม อันนี้ผมปลูกใช้ปลูกต้นไม้ครับตอนแรกใส่ตะกร้าแล้วทีนี้ต้นไม้ไม่โตครับ แล้วทีนี้ผักมันก็ตายแล้วตะกร้าผมก็มาครอบไส้เดือนครับ แต่ทีนี้ดินมันมีดินนะแต่ดินไม่มีธาตุอาหารครับ มันดำก็จริงนะแต่มันไม่มีธาตุอาหารนะครับ อันนี้พวกเศษผักผมใส่ลงไปเฉยๆครับ แต่ยังไม่ได้คลุกเคล้าไม่ได้อะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำใส่เติมธาตุอาหารให้ดินนะครับ ด้วยวัตถุดิบว่าที่เรามีนะครับ ไม่ได้ทำเหมือนคนอื่นมากนะครับ เอาเท่าที่เราหาได้ที่เรามีครับ มีสังเคราะห์แสงนะครับนี่ แล้วก็นี่สังเคราะห์แสงอันนึงครับอันนี้มันเหลือนิดเดียวก็เลยจะมาใช้ต่อ เปลือกไข่ครับ ขี้วัวครับนี่ ขี้วัวที่ทำ bedding อะไรครับ มันมีเยอะก็เลยจะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ อันนี้ แกบครับแกบ อันนี้ที่มากับไข่นกกระทานี่แม่ผมสั่งไว้ครับอันที่มันมีแกบ ดิบนะครับแกบดิบ มันเหลือผมก็เลยจะมาทำปรุงดินครับ ส่วนดินนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำไว้หมักไว้แล้วก็ เดี๋ยวจะไปปลูก เคลนะไว้ปลูกเคล ฝากท่านติดตามด้วยนะครับ ครับก่อนเราจะไปปลูกเคลเรามาปรุงดินกันก่อนดีกว่าครับ ครับ เดี๋ยวเริ่มมาเลยครับ เศษผักใส่ไปแล้วนะครับเนี่ย เศษต้นไม้เศษอะไรเงี้ยใส่ไปแล้ว เดี๋ยวเราปรุง ขี้วัว ใส่ชึบ ขี้วัวเสร็จปุ๊บ แกบกำมือหนึ่งครับ ก็หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งต่อหนึ่งครับ แกบปึ๊บ เปลือกไข่ นะครับเปลือกไข่ จะใช้เปลือกไข่ เปลือกไข่ชึบ ดินดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวหยิบเศษใบไม้กันครับ เอาเศษใบไม้ด้วยครับ อันนี้ครับเศษใบไม้ครับนี่ อันนี้ที่หาได้ครับ มีเสียงไก่ร้องนะครับ มันจะไข่ครับเดี๋ยวเราเก็บไข่ด้วยครับ ก็ไม่รู้จะไข่เมื่อไหร่แต่ก็รอไปก่อนนะ เศษใบไม้แล้วก็ โรยแกบนิดนึง นะครับ เดี๋ยวเราก็ ใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ราดไปเลยครับ ราดให้ทั่วราดให้ทั่วเลยครับ จะพยายามใช้ให้หมดเลยครับขี้เกียจเก็บไว้แล้วบางที ใช้ไม่หมดอย่างเงี้ยก็เสียดายครับ ที่นี่พวกที่เหลือนี่ก็จะกลับไปนอกไปใส่ต้นไม้ครับนี่ ใส่แล้วครับเดี๋ยว เอาน้ำลดด้วยครับขออนุญาตตักน้ำครับ น้ำมาแล้วครับแต่ลดชื้น ไม่ต้องลดแบบว่า ไอ้นี่มากครับลดแค่พอดินมันนี่หน่อยครับแล้วก็ คลุกเคล้าแล้วครับนี่ ดินมันยังไม่ค่อยคลุกนะมันก็เลยดูชื้นหน่อยครับแต่เราจะคลุก ให้นี่หน่อยครับคลุก โอ้ยชื้นไปครับ ไม่เป็นไรครับชื้นไปเราก็ ค่อยนี่นะครับ ดินชื้นไป ผมทำใส่กะละมังไงครับ อุ้ยตัวอะไรเนี่ยอุ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย พี่ตัวอะไรเนี่ย เราปล่อยเขาไปครับนี่ตัวอะไรไม่รู้ ตัวอะไรไม่รู้ครับเนี่ย ปล่อยเขาใส่กระถางต้นไม้ครับนี่ แต่ถ้าดินมันในนี่ครับมัน ชื้นไปแล้วก็เดี๋ยวเรา ค่อยบีบเอาน้ำออกนะครับบีบน้ำออก ดิน ปกติเขาใช้มีกากกาแฟมีอะไรด้วยครับแต่อันนี้ผมไม่มีครับผมก็ใช้ตาม ที่ตัวเองหาได้นะครับ เดี๋ยวบีบ เอาน้ำออก นิดนึงครับให้มันพอชื้นๆพอไม่ต้องให้มันแฉะมาก แฉะมากมันจะเป็นก้อนครับ ปรุงดินนะครับให้อร่อยให้แบบว่าให้กลับมามีชีวิตนะครับ ช่วงนี้อากาศอบอ้าวมากครับช่วงนี้ อุ้ยไข่แล้วครับไข่แล้วครับไข่แล้ว ไข่แล้วเห็นไหม เห็นไหมครับนั่นน่ะไข่แล้วไข่แล้วครับ เดี๋ยว ให้เก็บครับเดี๋ยวทำดินก่อน เอาให้เสร็จไปทีละอย่างครับเดี๋ยวเก็บไข่ ลองๆเงี้ยดูก็รู้ครับ ต้องไข่แล้วล่ะ ทั้งใบไม้ทั้งอะไรครับมีหมดครับในนี้ ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ครับ ดินชื้นไปครับ แต่ถ้าเราไม่นั่นมันก็จับตัวเป็นก้อนนะครับ ต้องบีบน้ำออกนิดนึงครับ แต่เวลาช่างนะบางทีแก้ไม่ได้เราไม่ได้ทำแบบใส่นั่นไงครับ ปุ๋ยผมก็ต้องรีบใช้ให้หมดเพราะบางทีถ้าปล่อยไว้นานเงี้ยมันก็ ไอ้นี่ไงครับ มันก็จะแบบหมดอายุมันก็จะเสียทิ้งไปอย่างเงี้ยครับเสียดายนะก็ต้องใช้ ใส่เยอะหน่อยครับ ปรุงดินไปในตัวด้วยครับ ทำไมถามว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือครับก็ ผมไม่ค่อยชอบใส่ถุงมือครับผมชอบทำเอามือลุยอย่างนี้เลยครับ ดีกว่าครับมันดีกว่า เราต้องถอดทิ้งเปลืองนะเปลืองถุงมือเปลืองอะไรถุงมือผมไม่ค่อยได้ใช้ถุงมือเอาจริงผมไม่ค่อยได้ใช้แบบว่า เครื่องทุนแรงไม่ค่อยได้ใช้แบบอะไรที่มันสะอาดหรืออะไรเลยครับชอบใช้มือแบบลุยเป็นสายลุยครับ ให้ฟังถูกไปฟังเป็นสายลุยครับ ไม่แบบชอบสะอาดชอบอะไรมากมายครับ ก็ทำไมล่ะครับเพราะผมบอกว่า ถึงเราทำงานอย่างเงี้ยทำเป็นเกษตรกรเป็นคนปลูกต้นไม้ทำสวนทำไร่เราก็ต้องเปื้อนอยู่แล้ว ครับก็เลยว่าไม่ค่อยเน้นแบบสะอาดไม่ค่อยอะไรครับ ชอบแบบว่าลุยมากกว่าสนุกสนุกเลยครับชีวิตอย่างนั้น โอ้ใส่น้ำก็เคยใส่เยอะไปหน่อยครับเดี๋ยว ก่อน ดินนี่เตรียมเขียวนะครับเราต้องว่าทำดีๆหน่อยครับ ดินมันเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยว เราก็ เก็บไว้ครับ ไอ้ที่เหลือนี่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ดินมันไม่ค่อยแบบมันเป็นดินแต่มันเป็นเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับเนี่ย พวกเนี้ยมันเป็นน้ำนะส่วนใหญ่ เป็นน้ำหมดแล้ว มันปูนนะครับเนี่ย ดินมาใส่นี่หมดแล้วครับ เดี๋ยว เนี่ยน้ำพวกนี้ที่เหลือเดี๋ยวเราใส่ต้นไม้ครับ ขออนุญาตใส่ต้นไม้ก่อนนะ เอาใส่นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวดินใส่นี่ครับ ใส่เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปวางไว้ในร่มครับ เอาไปเก็บไว้ปิดฝาไว้ครับ ปิดเขานี่ปิดครับ ปิดไว้อย่างเงี้ยครอบไว้ ไม่ให้โดนแดดนะครับ ทิ้งไว้ ประมาณ1 เดือนครับ ประมาณเมษาครับเดี๋ยวผมกลับมาจากบ้านครับเดี๋ยว เรามาปลูกเคลกันดีกว่าครับเดี๋ยวเคลตอนนี้ก็ยังไม่ได้สั่งเม็ดมาครับเดี๋ยวค่อยสั่งมาครับ ติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอา ไปเก็บก่อนครับ เอานี่ดินเอาดินเก็บแล้วครับเดี๋ยว เก็บไข่ด้วยครับนี่ไข่2 ฟองเลยครับ เห็นไหมครับเขาไข่2 ฟอง เดี๋ยวเติมน้ำเดี๋ยวค่อยเติมน้ำให้เขาด้วยครับ เดี๋ยว อ้อมอีกทางครับ เก็บง่ายๆ เดี๋ยวเพิ่ง เนี่ยเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยว
ทักไปรบกวนแต่ว่า ถ้านานๆเราทักที นี่อ่านแล้วไม่ตอบ
เดี๋ยว เก็บกันนี่ครับ ต้องเปิดเอาเลยตอนแรกก่อนกรงมันอันนี้ครับเรา นั่นได้ครับเดี๋ยวเอาไปวาง กรงนี่มันล้างตลอดครับแต่บางทีไก่เขากิน อย่างเงี้ยครับ นี่ เดี๋ยวเปิด ชึบ เปิดตากแดดนะครับเขาไม่ค่อยได้ตากแดดครับ เปิดกรง เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำ ด้วยครับ นี่ไข่2 ฟองครับ เก็บเลี้ยงไก่ก็ได้กิน ไข่นะครับ นี่ครับ2 ฟอง นี่ดูครับ ดูนี่ ฟองเล็กฟองใหญ่นะครับนี่ฟองเล็กฟองใหญ่ เดี๋ยว ปิดชึบ เดี๋ยวเปิดไว้ก่อนนะครับให้ไว้ตากแดด ฆ่าเชื้อหน่อยครับ กรง นั่นมากกลิ่นมันจะได้ไม่มีเลยไงครับเปิดไว้ สักนิดสักหน่อยครับ เปิดไว้เสียบตรงนี้ครับ ให้แดดมันลงครับ เนี่ยไข่ไก่ ในเมืองก็เลี้ยงไก่ได้ครับแต่เลี้ยงเยอะไม่ได้ครับ ไม่อยากมีปัญหากับคนอื่นนะครับ ไม่มีได้แต่ว่าไม่อยากมีแบบเรื่องอย่างเงี้ย ไร้สาระอย่างเงี้ย เอาเดี๋ยวไปวาง นี่ไข่ไก่ครับ
เพื่อนเราไม่มีนะ
เดี๋ยว
แถวในห้องเราไม่มีแบบนี้นะ
เอา
ไม่คิดเล็กคิดน้อยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเอาไข่ไก่วางนะครับ
เออ โอ้ยถ้าจะคิดขนาดนั้นแล้ว กูจะออกค่าน้ำมันให้ด้วยไป ไม่มีจะยืมลูกให้นี่ก็ยืมลูกมา
นี่ไข่ไก่ครับเบคอนครับ ไข่สีขาวครับ
โอเคโอเคถ้าจะไปคุยกับคุณนาคอยู่
มีน้ำ ให้ไก่ครับเดี๋ยว
ไม่ได้
อันนี้ครับเดี๋ยวเรา ไปล้างเอาไปล้างก่อนนะครับเดี๋ยว อย่าหยิบนี่ไปล้างก่อนนะ นะครับเดี๋ยว เราจะผสมให้ไก่กินนะครับผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตครับ เดี๋ยวเราหาที่ที่นี่ก่อนครับพิงไว้ก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดขวดครับ นะครับเปิดขวดนะครับเดี๋ยวใส่ลงไปครับ พิงไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไป ช่วยนี่ช่วยลดกลิ่นลดอะไรด้วยครับลด ให้ไก่ขนสวยเงางามด้วยนะครับนี่ มีเปลือกไข่ครับเดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวผมเคยผสมน้ำใส่ต้นไม้แล้วขวดเก็บไว้ทำรุ่นต่อไปนะครับเดี๋ยว เราจะปิด ฝานะปิดฝา อุ้ย หกไม่เป็นไรครับหกไม่เป็นไร พอมันล้นมันเยอะนะครับพอมันเยอะ ปิดฝา